ในวันที่เขาเลือกที่จะรัก เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เรารักเขา แต่พอในวันที่เขาหมดรัก เขากลับเลือกที่จะไป โดนหลอกเต็มๆเลยอะ เลิกเถอะ นิสัยที่ไม่เหลือใครแล้วหันกลับมาหากูอะ มันไม่น่ารัก อยากให้แกรักเรา เหมือนที่แกรักเขา แฟนเก่าที่แกบอกว่ารักนักรักหนา ต่อให้เราดีแค่ไหน ถ้าเขายังลืมคนเก่าไม่ได้ เราก็แค่คนชั่วคราวเท่านั้นแหละ ได้แต่คุย ไม่เคยได้ใจเขาหรอก เพราะว่าเป็นได้แค่ตัวเลือก ไม่ใช่คนในใจ